ป้าปุ๋ยรู้จักกันมาตั้งแต่ป้าปุ๋ยเริ่มเฮ็ด YouTube ใหม่ๆเนาะเวลาวิ่งไปใส่เวลาวิ่งหาหาซักจังเสียเฮาก็วิ่งนำกันกับน้องคนนั้นเนาะ จริงใจเป็นคนที่ทำให้เพื่อนหัวเราะมีความสุข ไปบ้านไหน บ้านนั้นก็ชอบอยากให้น้องไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาก็วิ่งเขาก็ส่งข้อความมาหาป้าปุ๋ยป้าปุ๋ยหนูไปบ้านนั้นนะป้าปุ๋ยตามหนูมานะ อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่ไอ้น้อง ทุกคนเด้อค่ะเด้อ กับมื้อนี้ก็มาเจอกับป้าปุ๋ย Life in ยู เค อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนในอนาคตเด้อค่ะเด้อ ยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าปุ๋ย Life in ยู เค ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าปุ๋ยสิมาเว้าเรื่องหยังสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ <laughs> อากาศหนาวสองสามมื้อมื้อนี้ <laughs> อากาศเย็นลงค่ะสองสามมื้อมื้อนี้เนาะ <laughs> เบิ่งผมป้าปุ๋ยค่ะบ่แม่นไฮไลท์เด้อค่ะเพื่อนๆอันนี้คือผมงอกเด้อค่ะเด้อ <laughs> ผมงอกค่ะ <laughs> ป้าปุ๋ยบ่ได้เฮ็ดไฮไลท์ค่ะ มันคือผมงอกนะคะ <laughs> อายุหลายมาแล้วเนาะก็ปล่อยเป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ปล่อยให้ไปไปไปตามธรรมชาติค่ะป้าปุ๋ยขี้ข้านโกกแล้วเนาะขี้ข้านย้อมแล้ว มันก็เลยให้มันยาวเลยค่ะ จังได๋เขาก็เฒ่าแล้วล่ะเนาะขอปิดประตูแป๊บนึงเด้อค่ะ ลูกสาวแมว ลูกสาวแมวออกมาค่ะก็เลยไปขอปิดประตูค่ะ วันนี้ป้าปุ๋ยสิมาเว้าเรื่องหยังสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ อ่าป้าปุ๋ยได้มีโอกาสไป ไปเบิ่งไลฟ์สดช่องหนึ่งเนาะค่ะ ช่องใหญ่เป็นช่องใหญ่ละค่ะป้าปุ๋ยได้ไปมีโอกาส อ่าวังอ่า จากมือที่ผ่านมาแล้วล่ะมื้อนี้ก็วันที่ ประมาณสิบกว่ามื้อที่ผ่านมาแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ สิบ วันนี้วันที่ โอ้ ยี่สิบมื้อ ยี่สิบมื้อที่ผ่านมาแล้วค่ะป้าปุ๋ยได้เกือบยี่สิบมื้อแล้วค่ะป้าปุ๋ยได้ไปเบิ่งไลฟ์สดไลฟ์หนึ่งเนาะ มานี่ มีอยู่ช่วงหนึ่ง อ่า เจ้าของเจ้าของช่องนั่นแล้วก็ เอฟ ซี ได้เอ่ยชื่อป้าปุ๋ยขึ้นมา ในไลฟ์สดเนาะ เอ่ยชื่อป้าปุ๋ยขึ้นมา เวลาเวลาช่องช่องใหญ่ช่องนั้นไลฟ์สดป้าปุ๋ยก็สิไป สิไปเบิ่งตลอดค่ะ เข้าไปให้กำลังใจตลอดแต่ว่าป้าปุ๋ยบ่บ่แสดงตัวตนเนาะป้าปุ๋ยก็สิไป ไปให้กำลังใจแต่ว่าป้าปุ๋ยบ่แสดงตัวตนช่องใหญ่ช่องนั้นเขาเขาสิมีสองช่องเนาะค่ะเนาะสิมีช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งช่องใหญ่ช่องหนึ่งกับ กับช่องใหญ่คือกันค่ะนั่นแหละก็เป็นช่องใหญ่ทั้งสองช่องแหละเนาะค่ะเนาะ มานี่มีช่วงนึงที่เขาเอ้ยซื้อป้าปุ๋ยขึ้นมา ว่าป้าปุ๋ยนี่มีการโอนเงินไปให้ เอฟ ซี ซั่นว่า เอฟ ซี คนหนึ่งเนาะน้องคนหนึ่งน้องคนนั้นป้าปุ๋ยก็รู้จักค่ะ ป้าปุ๋ยรู้จักกันมาตั้งแต่ป้าปุ๋ยเริ่มเฮ็ด YouTube ใหม่ๆเนาะเวลาวิ่งไปใส่เวลาวิ่งหาหาซับจังเสียเขาก็วิ่งนำกันกับน้องคนนั้นเนาะ อ่า เวลาบ้านใดขึ้นไลฟ์สดน้องคนนั้นก็บอกป้าปุ๋ยป้าปุ๋ยขึ้นมาขึ้นมาอ่าขึ้นมาเลยขึ้นมาแนะนำช่องอะไรอย่างเงี้ย ป้าปุ๋ยบอกป้าปุ๋ยไม่ขึ้นหรอกป้าปุ๋ยอาย อายทำไมล่ะหนูหนูอยู่บ้านจะอายทำไมอ่ะขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็เลยขึ้นเวลาขึ้นไปเสร็จ น้องเขาก็คุย พูดแซวป้าปุ๋ยให้ป้าปุ๋ยแนะนำช่องอะไรอย่างนั้น แนะนำช่องเลยป้าปุ๋ย อะไรอย่างเงี้ยป้าปุ๋ยก็บอกอ๋อไม่กล้าพูดน้องคิงพูดหน่อยอ่าน้องพูดให้ให้ป้าหน่อยสิก็เอ่ยชื่อกันแล้วกันว่าน้องคิงเนาะ นั่นแหละ นั่นแหละน้อง น้องเนี่ยเป็นคนที่ entertain เป็นคนที่ร้องเพลงเก่งไปบ้านไหนก็ทำความ สนุกสนานให้บ้านนั้นเวลาบ้านนั้นขึ้นไลฟ์สดนะคะ นั่นแหละก็ทำให้เพื่อนหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องเขาก็เป็นคนที่ entertain เก่งเป็นคนที่ จริงใจเป็นคนที่ทำให้เพื่อนหัวเราะมีความสุขไปบ้านไหนบ้านนั้นก็ชอบอยากให้น้องไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องอยู่เมืองไทยน้องไม่ได้อยู่ต่างประเทศนะคะ มันก็เลยมันก็เลยทำให้เวลาเราจะไม่ตรงกันบางทีน้องเขาก็วิ่งเขาก็ส่งข้อความมาหาป้าปุ๋ยป้าปุ๋ยหนูไปบ้านนั้นนะป้าปุ๋ยตามหนูมานะอะไรอย่างเงี้ยหนูจะแนะนำ เพื่อนในไลฟ์ให้ว่าเออฝากบ้านป้าหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยป้าก็บอกเออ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 บอกป้ามาแล้วกันว่าไปบ้านไหนอ่ะ <laughs> พอไปบ้านนี้เสร็จป้าอยู่บ้านนี้นะ <laughs> อยู่ตรงนี้นะป้าอย่าไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยู่จนเขาลงอะไรอย่างเงี้ยป้าก็บอกเออเอออ่ะหนูหนูจะไปอีกบ้านอื่นเขาก็บอกเขาบอกเออเออเออไปเถอะไปเถอะ <laughs> ป้าก็จะบอกว่าอย่างนี้ป้าเออไปเถอะไปเถอะป้าก็ว่าป้าก็จะอยู่บ้านนั้น จน จนมีอยู่ช่วงหนึ่ง อ่า เพื่อน เพื่อนที่ที่ที่เปิดเนี่ยที่เปิดอ่าที่ทำไลฟ์สดเนี่ย ที่ทำช่องมาพร้อมๆกันเนี่ยบางคนเขาก็ บางคนเขาก็ผ่านก่อนบางคนเขาก็ยังไม่ผ่านเราก็ยังวิ่งหา เราก็ยังวิ่งหาซับกันอยู่นั่นแหละวิ่งบ้านนั้นทีวิ่งตรงนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็วิ่งของเขาไปให้ความสุขกับเพื่อน ไม่รู้ไปประเทศไหนบ้างก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นั่นแหละพักหลังๆมาป้าปุ๋ยวิ่งกับเขาไม่ไหวเพราะว่าป้าปุ๋ยเหนื่อย ป้าปุ๋ยป้าปุ๋ยบอกน้องน้องป้าป้าวิ่งตามไม่ไหวแล้วนะป้าเหนื่อยเออไม่เหนื่อยก็ไม่เป็นไรป้าก็ ป้าก็อยู่ตรงนั้นแหละเขาก็บอกแต่หนูแต่หนูก็จะไปวิ่งช่วยเพื่อนอ่า entertain อะไรอย่างเงี้ย entertain ให้เพื่อนบ้านนั้นบ้านนี้ให้เขามีความสุขบ้านละสามสิบนาทีบ้านละชั่วโมงก็ว่าไป พักหลังๆมาเราก็เลยป้ากับเขาก็เลยไม่ค่อยได้วิ่งด้วยกัน อ่านั่นแหละ ทีนี้มันก็มีประเด็นว่าบ้านใหญ่บ้านเนี้ย บอกว่าป้าเนี่ย น้องเนี่ยน้องคิงเนี่ยอ่ะเอ่ยชื่อกันแล้วกันน้องคิงเนี่ยมีการมาเรียกเก็บเงินกับป้า อ่ะ มีการไปเรียกเก็บเงินกับป้า ตอนแรกป้าว่าจะไม่ออกมาพูดนะป้าก็คิดอยู่หลายวันป้าว่าจะไม่ออกมาพูด ทีนี้เขาไปพูดในไลฟ์ของเขาไลฟ์สดของเขาว่าน้องคิงเนี่ย มาเรียกเก็บเงินกับป้าเพราะว่า น้องเขาฝากให้บ้านใหญ่เนี่ย มาช่วยดันป้าให้ผ่าน นะคะมาช่วยดันป้าให้ผ่าน ป้าให้น้องจริงป้าให้เงินน้องจริง เขาบอกว่าเขาคุยกับ เอฟ ซี เขาบอกว่า เอฟ ซี เขาพูดไม่ใช่เขาคุย เอฟ ซี เขาพูด ว่าน้องเนี่ยมาเรียกเงินเก็บเงินกับป้า เป็นเงินหลายหมื่นเป็นเงิน สามหมื่นเป็นเงินสามหมื่น ราวๆนี้แหละเป็นเงินสามตีเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณสามหมื่น สามหมื่นกว่าๆป้าให้จริง แต่ป้าไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้นป้าให้ด้วยความเสน่หา ป้าให้น้องเขาด้วยความเสน่หา ไม่ได้ว่าให้เขาเพราะว่าเขามาช่วย ให้บ้านใหญ่บ้านเนี้ยดันป้าให้ครบ ให้ผ่านกฎมันไม่ใช่ แล้วป้าให้เขา ก็ไม่ได้ให้เขาเยอะขนาดนั้น ป้าไม่มีปัญญาที่จะไปให้เขาสามหมื่นสี่หมื่นขนาดนั้นป้าไม่มีปัญญา เหตุผลที่ป้าให้เขาเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งเราก็วิ่งด้วยกันนี่แหละ น้องเขาบอกป้าวันนี้หนูหนูไปวิ่งได้แต่หนูขึ้นร้องเพลงไม่ได้นะอะไรเงี้ยป้าก็บอกเอ้าทำไมอ่ะ คอมหนูพัง อ้าวเหรออ้าวแล้วทำไงหนูก็ต้องซื้อหาซื้อใหม่เขาก็บอกว่าหนูก็ต้องหาซื้อคอมใหม่แต่หนูจะหาซื้อมือสองป้า ป้าก็บอกเอออ้าว เออมือสองก็ดีเหมือนกันเอามือสองก็พอเขาบอกแค่เอามา ขึ้นไลฟ์สดกับเพื่อนแล้วก็ entertain ร้องเพลงให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็บอกเออไปซื้อมือสองก็ไปซื้อมาป้าก็ว่าอย่างนี้ก็ไปหามาป้าก็ว่าอย่างนี้ พอวันหลังมาป้าก็โทรเออน้อง หามือเครื่องอ่าหาคอมพิวหาคอมได้ยัง ก็บอกหนูก็ดูดูอยู่ป้า เขาบอกว่าอืมแล้วป้าก็ถามว่าราคาเท่าไหร่ล่ะ มันก็มีหลายราคาป้าแต่หนูจะเอาแค่ราคา อ่า เจ็ดแปดพันนี่แหละเขาก็บอก ป้าก็เลยว่าเอองั้นป้าช่วย งั้นป้าให้ป้าป้าเดี๋ยวป้าซื้อให้เขาบอกหนูไม่เอาป้าป้าจะมาซื้อให้หนูทำไมอ่ะหนูไม่เอาเขาบอกเดี๋ยวหนูให้แฟนหนูซื้อให้ก็ได้ป้าก็บอกว่าเอาทำไมป้าอยากให้ เพราะว่าน้องคิงเนี่ยเพราะว่าป้ากับอีกช่องหนึ่งเมื่อก่อนเราเป็นมีกลุ่มกันใช่ไหมคะเป็นกลุ่มบ้านเป็ดก็แล้วกันเป็นกลุ่มบ้านเป็ดเนาะ ป้าก็เคยพูดกับคนในกลุ่มเหมือนกันว่าอืมเนี่ย เราเพราะว่าน้องคิงก็ช่วยเราอะไรเงี้ยช่วย entertain ช่วยอะไรสร้างความสุขให้พวกเราว่างั้นเถอะ อ่าปีใหม่เรามีอะไรให้น้องคิงไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าปีใหม่เรา ซื้อคือรวบรวมเงินกันซื้อของขวัญให้น้องคิงไหมหรือว่าไปไปเมืองไทยแล้วก็เราก็ไปเจอกันที่เมืองไทยอะไรเงี้ย ก็คุยกันในกลุ่มเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะก็เป็นเป็นบางคนเฉยๆไม่ใช่ทุกคนเขาบอกอืมดีเหมือนกันเพราะว่าเราก็รักน้องเนาะเพราะว่าน้องก็ให้ความสุขเราสร้างความสุขให้เราอะไรอย่างเงี้ยคือป้าตั้งใจจะให้เขาอยู่แล้ว เขาบอกว่าเออเดี๋ยวป้าซื้อให้นะเขาบอกว่าหนูไม่เอาป้า ป้าจะไปซื้อให้หนูทำไมหนูไม่เอา ป้าก็บอกป้าอยากให้บอกว่า อ้าวถ้าป้าอยากให้หนูเอางี้ก็แล้วกันป้าให้หนูมาครึ่งนึง ป้าก็เลยบอกว่าเอาเอางั้นเหรอครึ่งหนึ่งใช่ไหมคนละครึ่ง ใช่ป้าให้หนูครึ่งหนึ่งถ้าป้าอยากช่วยหนูเขาบอกงี้ป้าก็เลยให้เขา โอนตังไปให้เขามีหลักฐานการโอนด้วยป้าไม่ได้โอนเอง ป้าให้หลานป้าโอนให้ ที่เมืองไทยมีหลักฐานการโอนด้วยป้าโอนไปให้น้องเขาแค่ห้าพัน ไม่ใช่ว่าเป็นหลักสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นมันไม่ใช่นะคะอันนี้ป้าอยากมาชี้แจง เพราะว่า พอเขาไลฟ์สดวันนั้นเสร็จ ป้าก็ ป้าก็เลยโทรไปถามน้องคิงน้องคิงทำไมเขาเอ่ยชื่อป้าแล้วพูดว่าป้าเอาเงินให้น้องคิงทำไมตั้งมากมายขนาดนั้นมันไม่เป็นความจริงป้าก็อย่างนี้ น้องคิงก็บอกว่าหนูก็อธิบายแล้วป้า พี่เขาก็ไม่พี่เขาก็ไม่ฟังหนูหนูก็อธิบายแล้วพี่เขาก็ไม่ฟังหนูป้าก็เลยว่าไปอธิบายให้เขาฟัง ทำไมอ่ะทำไมให้เขาเขาเข้าใจผิดขนาดนั้นป้าไม่มีปัญญาที่จะเอาเงินสามสี่หมื่นไปให้น้องขนาดนั้นป้าว่าอย่างนี้ <coughs> หนูอธิบายให้เขาฟังแล้วป้าเขา เขาไม่ฟังหนูเขาบล็อกหนูทุกเส้นทางน้องเขาก็ไม่สบายใจ ป้าก็เลยบอกว่างั้นเอางี้แล้วกันเดี๋ยวป้าจะไปพูดอัดคลิป อ่าลง เขาบอกว่าอย่าเลยป้าปล่อยมันไปเลยเดี๋ยวสักวันหนึ่งพี่เขาก็จะรู้เองป้าก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงถ้าไม่มีคนพูดถ้าไม่มีคนบอกแล้วเขาจะรู้ได้ยังไง เพราะว่าป้าก็เป็นเป็นคนที่ชอบชอบความจริงเหมือนกันป้าก็ไม่ชอบ ไม่ชอบโกหกเหมือนกัน นั่นแหละป้าก็เลยบอกน้องน้องเขาบอกว่าน้องเดี๋ยวป้าจะขึ้นอ่า อ่าจะอัดคลิปลงคลิปก็แล้วกันเผื่อวันหนึ่ง พี่ช่องใหญ่ช่องเนี้ย เขาได้มาฟังเขาได้มาดูเขาจะได้เข้าใจว่ามันไม่เป็นความจริงเลย แล้ว เอฟ ซี ของเขาได้ข้อมูลมาจากไหนป้าก็ว่าอย่างนี้เขาบอกว่าอย่าเลยป้าหนูไม่อยากหนูไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดเพราะว่าพี่เขาก็มีบุญคุณกับหนูหนูก็รักเขาคนหนึ่งหนูก็รักเขาเหมือนเพราะว่าน้องเขาจะพูดตลอดว่าเขารักผู้หญิงคนนี้ เขารักบ้านใหญ่บ้านนี้เพราะว่าบ้านใหญ่บ้านนี้มีบุญคุณกับเขาให้อะไรเขามากมายให้ทั้งการสั่งสอนให้อะไรเขาเยอะแยะเขาบอกว่าอย่างนี้ ทีนี้ บ้านใหญ่บ้านเนี้ยก็พูดกับเขาว่า อ่า มา เอาเพื่อนมาให้เขาช่วยดัน ให้ให้ครบ ให้ผ่านกฎ แล้วก็น้องคนนี้ก็ไปเรียกเก็บเงินกับ บ้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือ อ่าน้องน้องคนนี้ก็ไปฝากให้ป้า ไปฝากบ้านใหญ่บ้านเนี้ย ให้ให้ เอฟ ซี เขาช่วยดันป้าให้ผ่านกฎ ป้าตอนแรกป้าก็บอกไม่เอาน้องป้าไม่เอา เกรงใจ เอฟ ซี เขา เขาไม่รู้จักป้าแล้วเขาจะเขาจะมาดันป้าได้ยังไง เขาบอกว่าไม่ไม่เป็นไรหรอกป้าเพราะว่าในบ้านเป็ดของเราเนี่ยกลุ่มบ้านเป็ดของเราเนี่ย หนูจะเป็นน้องคนสุดท้องที่ผ่าน ทุกคนผ่านหมดแล้ว คนต่อไปก็คือป้า คนสุดท้องก็คือหนู ป้าบอกว่าไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวป้าก็ ป้าก็หาของป้าไปเรื่อยๆป้าก็วิ่งของป้าไปเรื่อยๆนั่นแหละไม่ต้องหรอกเกรงใจเขาป้าก็ไปเขาก็พูดพูดอยู่นั่นแหละ สองสามครั้งไม่เป็นไรป้าหนูพูดกับพี่เขาแล้วพี่เขาก็บอกพาป้ามาสิพามาสิอะไรอย่างเงี้ย อ้าว ป้าก็เลยไป งั้นบอกว่าป้าเวลาพี่เขาไลฟ์สดป้าไปนะอะไรเงี้ยไปคอมเมนต์อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ป้าก็ไปคอมเมนต์ไปคอมเมนต์อยู่นานเหมือนกันแหละ เขาก็เลยบอกให้ เอฟ ซี เขามาช่วยดันป้าให้ครบหน่อยเพราะว่าตอนนั้นป้ารู้สึกว่าป้าจะได้ หกร้อยหรือประมาณราวๆนี้แหละ นั่นแหละพอดีได้ข่าวมาว่าเขาจะเปลี่ยนกฎใหม่แต่เขาก็ยังไม่เปลี่ยนจนเท่าทุกวันนี้นั่นแหละช่องใหญ่ช่องนั้นก็เลยบอก เอฟ ซี เขามาช่วย ดันให้ป้าจนครบ ไม่ใช่ว่าบ้านใหญ่บ้านนั้นเขาเป็นคนดีนะคะ ใครขอร้องให้เขาช่วยเขาก็ช่วยไม่ใช่ว่าเขาเขาเป็นคนไม่ดีนะคะเขาเป็นคนดีเขาเป็นคน ชอบช่วยเหลือคนอื่นเพื่อนๆหลายคนก็พูดเหมือนกันค่ะว่าบ้านใหญ่บ้านเนี้ยเขาชอบช่วยเหลือคนอื่น นั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่า เอฟ ซี ของเขาได้ข้อมูลมาจากไหนที่บอกว่าป้าให้เงินน้องเขาเป็นหลายๆหมื่นมันไม่ใช่นะคะ ถ้าบ้านใหญ่บ้านนั้นมาฟังหรือ เอฟ ซี ของบ้านใหญ่บ้านนั้นมารับฟังก็จงช่วยไปชี้แจงให้พี่เขาเข้าใจน้องด้วยนะคะเพราะว่าน้องเขาไม่สบายใจน้องเขา น้องเขาไม่สบายใจมากเลยค่ะเพราะว่า เขาก็บอกว่าช่างเถอะป้าหนูก็จะอยู่ของหนูอย่างนี้นั่นแหละ เดี๋ยววันหนึ่งพี่เขาก็รู้เองนั่นแหละป้าก็บอกอ้าวแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงถ้าเกิดเราไม่พูด นั่นแหละค่ะป้าก็เลยอยากอยากมาชี้แจง เผื่อ มี เอฟ ซี ของช่องใหญ่ช่องนั้นมารับฟังนะคะ นั่นแหละป้าก็อยากให้ อยากให้บ้านใหญ่บ้านเนี้ยกับน้องคนเนี้ยเข้าใจกัน นะคะเข้าใจกันแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอื่นๆป้าไม่รู้ว่าเป็นมายังไงแต่เรื่องนี้เรื่องของป้าคือป้าไม่ได้ให้เงินน้องเขาเยอะมากมายขนาดนั้นนะคะป้าให้ด้วยความเสน่หาเพราะว่าป้าก็รักน้องเขาเอ็นดูน้องเขา นั่นแหละค่ะ เนาะ เราก็เข้าใจกันนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะคลิปนี้นะคะก็คืออยากให้ให้น้องกับพี่เขาเข้าใจกันกลับมารักกันเหมือนเดิมเพราะว่าน้องเขาก็บอกว่าเขารักพี่คนนี้ เขาเคารพพี่คนนี้มากเขาก็จะเขาก็พูดเสมอค่ะว่าพี่คนนี้คือแม่คนที่สองของเขา นะคะนั่นแหละค่ะก็อยากให้ เอฟ ซี เขามารับฟังแล้วก็ เอา เอาคำพูด คำของป้าเนี่ย ไปพูดให้เขาฟังแต่อย่าไป ไปอ่า ไปแปลงคำพูดให้เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะนั่นแหละนะคะก็ขอร้องบ้านใหญ่บ้านนั้นด้วยค่ะว่าเห็นใจน้องเขาด้วยเพราะว่าน้องเขาก็รักพี่นะคะ เขารักพี่เขาบอกว่าเขารักพี่มากอ่ารักเหมือนแม่คนหนึ่งรักเป็นแม่คนที่สองเพราะว่ามีอะไรพี่คนนั้นก็คอยอบรมสั่งสอนน้องเขาเขาก็บอกตลอดเขาก็พูดตลอดเขาก็พูดกับป้าตลอด นะคะเขาก็พูดกับป้าตลอด นั่นแหละค่ะก็อยากให้น้องเขา สบายใจอยากให้น้องเขากลับมาร่าเริงเหมือนเดิม ถึงน้องเขาจะปากจัดเจ๊ดเจ๊ดเจ๊ดแต่เขาก็จริงใจกับเพื่อนทุกคนนะคะ น้องเขาจริงใจกับเพื่อนทุกคนค่ะชอบช่วยเหลือคนนะคะ ก็นั่นแหละค่ะก็ฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี ด้วยนะคะ เอฟ ซี บ้านใหญ่บ้านนั้นเผื่อจะเผื่อ มีคนหลงมาฟังคลิปป้าปุ๋ยเนาะก็อยากให้พี่ไปอธิบายให้พี่เขาเข้าใจน้องเขาด้วยนะคะน้องคิงด้วยนะคะ ป้าปุ๋ยขอเอ่ยเอ่ยชื่อก็แล้วกันน้องคิงนะคะ นั่นแหละเพราะว่าป้าก็อยากให้น้องเขากลับมาเป็นน้องคิงเหมือนเดิม นั่นแหละค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ฝากด้วยนะคะ